สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงสาธารณสุขชวนคนไทยงดเหล้าห่างโควิดชีวิตจะปลอดภัยในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ นายแพทย์หม่อมหลวงสมชายจักรพันธ์ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดให้วันเข้าพรรษาของทุกปีเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนลดละเลิกดื่มสุราในช่วงเข้าพรรษา โดยทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยหรืออสม สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดกิจกรรมเชิญชวนเชียร์ลดละเลิกเหล้า โดยตั้งเป้าหมายให้อสมชวนคนในครอบครัวและคนรอบข้างอย่างน้อย สาม คน ลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วง สาม เดือนเข้าพรรษาที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ชวนผู้ต้องการเลิกเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาในโรงพยาบาลทุกระดับ และเชียร์ติดตามให้กำลังใจผู้ที่เข้าสู่ระบบบำบัดรักษาหลังกลับสู่ชุมชน เพื่อการตัดสินใจเลิกดื่มถาวร โดยประชาชนสามารถลงชื่อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ stop drink dot com หรือเว็บไซต์ อสม ดอท คอม ค่ะ และแอปพลิเคชัน Smart อสม จึงอยากเชิญชวนให้คนไทยลดละเลิกการดื่มสุราในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ เพื่อดูแลสุขภาพของตนเองด้วยการหนึ่งลดสามเพิ่ม คือลดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพิ่มเงินในกระเป๋า เพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย และเพิ่มความสุขในครอบครัวค่ะ รวมทั้งขอให้เข้มงวดกับมาตรการป้องกันตนเองสูงสุด ไม่จับกลุ่มตั้งวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นพฤติกรรมเสี่ยงสำคัญที่จะทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้น สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่างทางสังคม ล้างมือบ่อยๆ ลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ควรดูแลรักษาสุขภาพ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนและหลังการฉีดอย่างน้อย สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ดียิ่งขึ้น